ถ้ามันดีกินมันจะบ่เหลือเป็นมูจี้นะครับโอ้ย หมายแรกของเราครับ ดู นี่ ได้แล้วเห็ดกูน บ้านเฮาห้องเห็ดกูนค่อยลอกว่ะเห็ดไข่เหลืองกำลังเป็นจีจะเลาะจะและแม่ติ๋วบอก นี่เห็ดหอมครับท่านผู้ชมนี่ครับเบียดกับหินจนแตกไปเลยครับอ่านี่นะครับ ออกมาเป็นเงาจีอี้เลย มือบวมๆไม่ต้องตกใจครับโดนแตนเลี้ยวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการอยู่ดีกินหวานครับวันนี้มาแอล ดอย มาโลเฮดครับเพิ่งเดินขึ้นดอย อีท ก็ วันนี้มาตัว พี่สาวครับ นี่ เป็นคนเดินนำครับ เดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ดอยนี้ดอยปุยนะครับ เปิดเล่ากันว่า เห็ดนักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างบน ถึงหมายแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันทำไมครับ อ่ามาแล้วครับเดินขึ้นมาได้ไปถึง สิบเมตรได้ครับเจอละความอุดมสมบูรณ์
เห็ดปูน
อ่าของดอยปุยครับ นี่เห็ดกูนว่ะปีว่าเห็ดกูนเอาเด็ดเลย หมายแรกของเราครับ ดู นี่
มันออกเนี่ย
ได้แล้วเห็ดกูน บ้านเฮาห้องเห็ดกูนค่อยลอกว่ะเออมันจะสุภาพนะ
ว่าในเห็ดปูนดำ เห็ดปูนดำ
อ้อมใจครับเห็ดกูนดำขอสุมาไปครับ เอาละเดี๋ยวเราไปหมายต่อไปครับ นี่ครับธรรมชาติสวยงามครับ ดอยที่นี่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ ก็บรรยากาศวันนี้ ค่อนข้างจะดีมากๆครับ แดดหน่อยๆฝนอ่อยๆนะครับแล้วก็ แต่ที่สำคัญคือต้อง ระมัดระวังนิดนึง ค่อนข้างจะรื่นครับหมื่นครับ เพราะว่าดอยที่นี่เป็นดอยบะแห่ครับ บะหินนัก แล้วก็ถ้าเหยียบไปก็อันตรายอยู่ครับ เอาละครับเดี๋ยวจะ ลุยกันเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ เข้าสู่บรรยากาศ ของความเป็นป่าเป็นดอยครับ เอาละครับ เห็ดแหลกนี่แม่นกระบะโฮ น่าจะบดใจ เดี๋ยวขอผู้เชี่ยวชาญดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ขอเวลาสามนาทีครับ เดี๋ยวเขาจะแยกย้ายกันละ
เฮ็ดได้กินอยู่เฮ็ดอัน
เขาเรียกว่าเห็ดอะไร
เฮ็ดน้ำแปะ
เห็ดน้ำแป้งนะครับ กินได้ครับ เห็ดแรกของผมครับ นี่ใบแรกครับ ใบแรกได้ละ ฝีมือแตะ เปิ้นมาเก็บกันก็ครับ ก็มาตกที่ผมนี่ <laughs> เดี๋ยวไปเจอใหม่กันต่อไปครับ นี่ครับผมมาเจอ ดอกไม้ในป่าใหญ่ครับ ความสวยงามในธรรมชาติครับ โอ้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ บนดอยที่นี่ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับ ก็ เดินกันไปเรื่อยๆครับ การเตรียมตัวขึ้นดอยเกาะมันมีอย่างเยอะครับ ทำตัวให้ เฟรชชี่ที่สุด เตรียมตัวให้ดี เช่นกินข้าว กินน้ำ เอ่อ เตรียมพร้อมทุกอย่าง นะครับ แล้วก็เวลาขึ้นดอยมาก่อนคือเตรียมมีด เตรียม ไฟแช็ก เตรียมน้ำ ของกินนิดหน่อย แล้วก็ที่สำคัญคือ ยากันยุงครับ เตรียมมาให้เรียบร้อย นี่ครับ สถานที่ ภาพที่เขาจะเดิน ขึ้นไป ครับ หมอกเริ่มลงละ สวยงาม เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เห็ดไข่ แต่ไม่รู้จะดีกินหรือเปล่า ฮะ นี่ครับ นี่ดีอ่ะ นี่ มันจะอยู่เป็นหมู่นะครับท่านผู้ชม ฮะ นี่มัน นี่ครับ มันบานแล้ว ไม่รู้มันจะดีกินหรือเปล่า
เป็นเฮ็ดยังไงไหน
อาแม่ติ๋วมาดูสิ เราเจอผู้เชี่ยวชาญเฮ็ดแห่งหนึ่งคนครับ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ เก็บเอาเลย
แม่ติ๋วบ้านโป่งทวี
โอ้โห
ถ้าจะว่าผมก้มก้มเงยเงยอย่างนี้เนาะ
โอ้
ถ่ายวิดีโอตัวอย่างมาเอลไม่ติ๋วนี่แมนแมนแมนไหมครับ
แม่นแล้วเก็บใส่เลย
อ่า
เห็ดไข่เหลืองกำลังไปจีจะเลาะจะและ
เห็ดไข่เหลืองกำลังเป็นจีจะเลาะจะและแม่ติ๋วบอกนี่ท่านผู้ชมครับ ได้มาแหมหนึ่งอัน โอ้ จริงๆแล้วตอนที่ขับรถขึ้นมา พี่ปีบอกว่า ช่วงนี้จะเป็นเห็ดไข่เห็ดเหลืองนะครับ น่าจะจริงเพราะเห็ดแดงไปเจอเลย นี่ก็ โซนนี่ก็มีอยู่หลายหลายอันอยู่นะครับ ถ้าเห็ดมันออกเนี่ยหมายถึงสเปิร์มสเปิร์มมัน กระจายตัวอยู่แถวๆนี้นะครับ เราก็จะสังเกตได้ง่าย นี่นี่แหมสองดอกครับ เฮ้ท่านผู้ชม นี่แหมดอกครับดอกเล็กๆ เอ้ย ปุ๊ดครับหมายนี่ได้อยู่ นี่ครับเยอะอยู่ครับ ประมาณห้าหกดอกได้ เดี๋ยวเจอหมายที่สองมาเจอกันไหมครับ อ่ะเรามาเจอ หมูเห็ดครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่เดี๋ยวเดินอ้อมลงไปข้างล่างดีกว่าครับ อ๋อมันมีแต้นี่ลูกเขาเอ้า
ไหน
นี่เนี่ยติดกิ่งเนี่ย ปืนเนี่ยปืนเนี่ย เอาหื้อนะ
นี่ก็ไฟมันละ เป็นอยู่นี่อยู่ นี่ โอ้ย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 เนาะโอ้ย ไปไปไป มาวะ
นี่ครับเจอข้างล่าง เจอเห็ด ที่บ่ค่อยออกในช่วงนี้ครับ นั่นคือ เห็ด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 
เนี่ยให้หอมเนี่ย
นี่เห็ดหอมครับท่านผู้ชม
เก็บเอาเลย
คนเมืองบ้านเฮาห้องเห็ดหอม เอาไปพัดได้ตำน้ำพริกได้
เก็บเอา
นี่ครับ สดสดจากตอ โอ้หน่อยครับ
โอ้ย
หลังเห็ดมันจะเขียวๆหน่อยนี่ครับขนาดเพลิดดอยเห็ดยัง เกิงน้ำโปอยู่นะครับ นี่ เจ็บแบบนี้เจ็บบ่เดือดร้อนครับห้ามเห็ดหาย ก็ ตะกี้ปีชมนะครับว่า ถือว่า แค่หนึ่งชั่วโมงแล้วได้เยอะขนาดนี้ถือว่า เอาตัวรอดได้แล้วนะครับ ก็อยาก จะคือ บ้านไข่เนาะที่มีบาร์ชุมชนมีอย่างนี้นะครับช่วยกันดูแลรักษาครับ เราจะได้มีทรัพยากร ไว้ใช้นะครับบ่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต การกินการอยู่นะครับ ป่าคือชีวิตครับเป็นประโยชน์กับเราขนาดเลย เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินไปหมายที่สองครับคือดอยหม่อนที่สอง นะครับตะกี้เราผ่านมาหนึ่งหม่อนละใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง พักเหนื่อยสิบห้านาที ปีบอกไปต่อได้แล้วครับเดี๋ยวมันจะขวายเฮ็ดจะบานครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่า ถ้าเราเจอเฮ็ดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเห็นกันครับ อ่ะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ นี่เดินมาได้ประมาณ เกิงกลางดอยแปดดอยแล้วครับอืม โหโหโหนี่ครับเจอแล้ว นี่ นี่คือเห็ดไข่ เห็ดเหลือง นี่ครับ แต่ กินได้กินได้แต่แก่ไปหน่อย เอาไปก่อนครับ กันเหนียว เดี๋ยวเพิ่นจะเซลว่าบ่ได้เอ้ยบ่ได้กำแล้ว นี่ครับ เห็ดพวกนี้จะอยู่กันเป็นหมู่นะครับ นี่นี่ครับ ที่ครับเห็ดไข่ นี่ครับ ไข่พวมออกไปหู้อยู่ครับนึกว่าก้อนหินเนาะเนี่ยครับนี่เห็ดนะครับ นี่นี่คือเห็ดนะครับนี่แหมแกนหนึ่งครับ นี่ ได้สองหน่วยครับไปขี้ซ้ายเหี่ย นี่ เลยนะครับได้เยอะอยู่ อันนี่ก็แม่นครับ อืม ถ้าเราเจอ ถ้าเราเจอเป็นหมู่แล้วนะครับเจอที่มันออกมันจะออก ลักษณะ ใกล้ๆกัน นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินหาดูแถวนี้แหมหน่อยนะครับ เห็ดพวกนี้นะครับ เห็ดพวกนี้เนี่ยตาม ความ รู้ของผมตามความเข้าใจของผมนะครับ มันจะใช้เวลา ในการตี ออกนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง คือบา พุดขึ้นมานะครับ พุดขึ้นมาแล้วก็ บานเป็นเฮดเลย แล้วก็จะ โรยเลยนะครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ครับใบนี้ นี่ใบนี้ก็โรยแล้วครับ นี่เป็นดอกเก้าไม้นะครับนี่คือเฮดนะครับเนี่ย เนี่ยนี่คือเฮดนะครับ แต่มันโรยละ แต่กี้ผมเห็นเห็ดไข่ นี่สองสามแกน ยังได้เห็นละ จริงเขาเห็นเขาต้อง ตาติดไว้นะครับ มันเนาะ สอก่อน อยู่ตามเนี้ยครับ กี้ ยืนอยู่ตรงนี้ ก็นี่นี่นี่ครับนี่ครับ ซ่อนตัวอยู่นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เน่าไปหนึ่งแกน แต่แหมแกนนี้กำลังสวยเลยครับ บเล็กบเล่น นี่ครับ สวยงามมากแค่นี้ นี่ครับเป็นไดห้องสวยงามก็ เก็บใส่โปะ ครับ แหมอันนี้เก็บมาได้ มันเละแล้ว อ่ะ เดินดูต่อไปครับ ถ้าเจอโอ้ เห็นแล้วครับมูเฮดมูเฮด นี่ครับท่านผู้ชม แต่บอกฮู้กินได้ก็เป็นเฮดขอน น่าจะบ่ได้ครับ ถ้าได้คงบบานสวยขนาดนี้ นี่ครับ โอ้ธรรมชาติสวยงามครับ เฮดก็สวยสวย นะครับนี่ สวยงามเลยทีเดียว แต่น่าจะกินบ่ได้ครับ เพราะว่า ดูจากลักษณะแล้วถ้ากินได้คงจะ บานสวยขนาดนี้ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไป หมายต่อไป ว่าจะเจออย่างก็ มาชม ธรรมชาติรังสรรค์ความสวยงามให้กับโลกใบนี้ครับ อืมนี่ครับ วันนี้มีฝนตกปรอยๆ เอาละครับก็เดี๋ยวเราเดินต่อไปครับ ม่วนๆ ใจเย็นๆ ก่อยเซาะก่อยหาไป นะครับ การหาเฮ็ดเหมือนการเสี่ยงโชคครับ บางทีเนี่ย บางคนที่เปิ้นหาเป็นประจำเปิ้นก็จะฮู้แล้วว่า โชคของเปิ้นจะอยู่ตรงไหนแต่ จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ว่า เปิ้นไปถูกเวลาก่อนนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเจอกัน นี่ นี่ก็ครับ ถ้าเอามาสาย มันก็จะบานจะเน่าไหมฮะเนี่ยครับ แล้วก็จะปล่อย ปล่อยสเปอร์ นะครับ ออก แล้วก็จะผลิตเห็ดรุ่นใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆ ครับ ครับเดี๋ยวเราเจอกันหมายต่อไปนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ก็มาเจอ เห็ดนะครับ หมู่หนึ่งดู โอ้ สวยงามเลยครับ แต่น่าจะกินมาได้ครับเออดีกิน แต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูมาไทยครับ นี่ครับ อืม สวยงามเลยทีเดียวครับ ออกกันเป็นหมู่เหมือนกันเท่านี้ก็มีครับ นี่ นี่ครับ อ่า แต่ผมกับผมจ้านี่มันคือเห็ดอย่างนะครับ แต่มันออกเยอะเยอะนะครับ ก็คนเดินไปเดินมา แถวๆนี้ เปิ้นมาเก็บกัน ก็ แสดงว่า มันกินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ วันนี้ วัน เอ่อ ออกมา เซาะเห็ดออกมาแอวดอย นะครับ ความตั้งใจคืออยากมาเห็นธรรมชาติครับ อยากปาเปื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ได้มาเห็นธรรมชาติ ได้มาเห็น ความลงตัวครับ แต่ผมเจอเห็ดใหญ่ละ น่าจะกินได้ครับ เพราะว่ามันซ่อนอยู่ นะครับ แต่ตอนเดินมานี่ต้อง นี่ครับ ตอนเดินมาซ่อนเห็ดต้องระวังครับ เพราะตะกี้โดน แตนไป สามตัว สี่ตัวครับ เพราะบัตตันสังเกตครับ นี่ครับนี่คือเห็ดหอมครับมันก็ มันบ่มอยู่ในดินเนี่ยครับ เนี่ยครับ เบียดกับหินจนแตกไปเลยครับ แสดงว่ามัน มีความสมบูรณ์ขนาด นะครับ มันเบียดกับหินแตกไปเลย นี่ครับ วิธีเด็ดก็เด็ดจากตั้งโคนมันครับ นี่ได้แล้วครับ ก็จะแก่ไปแล้วครับ แต่ก็เอาไปตำน้ำพริกก็ได้อยู่ นะครับ ตำน้ำพริกก็ได้อยู่นี่ครับ พืชมันโคนมัน หมดแมงกินมันนะครับเห็ดหอมครับ ไปตำน้ำพริกครับ อืม ก็เดินไปเรื่อยๆครับโจกไผ่โจกมัน อย่างเห็ดหอมนี่ออกมันจะออก ไปเดียวนะครับ เพื่อนฝูงบ่ค่อยมี จะออกไปเดียวโดดๆ แต่ก็เราดูดูว่า แถวบริเวณ ใกล้เคียงจะมีกออีกนะครับ ก็เป็นเทคนิคการหาเห็ด เนาะ คือถ้าเราเจอ หนึ่งดอกละภายในรัศมี ประมาณสิบเก้าครับ ก็จะมีเห็ดแฮม แต่บ่แน่ใจว่าจะเป็นเห็ดกินได้หรือกินไม่ได้นี่ครับเห็นก็ครับ นี่ฮะ อ่านี่ครับ ให้กินไปได้แน่นอนครับเฮียเบอร์เฮียเบอร์จี้นะนะครับ แต่ผมเห็นเห็นเห็ดตี น่าจะกินได้ละนะผู้ชม นี่อยู่โซนนี้เองครับ นี่ครับ ครับ อืม แป้วกินไปได้ครับนี่ ถ้าจีนี่กินไปได้ครับแล้วก็ไม่ต้องจับก็ได้ครับ เห็นมันบนเอาในโค ก็นึกว่าจะกินได้ อ่ะเดินกันต่อครับ ก็ เอ๊โซนนี้เจริญโซนนี้สมบูรณ์ดีครับ นี่เฮ็ดนี่ครับตะกี้ปีว่ากินไปได้นะครับเฮ็ดนี่ แต่เฮ็ดตี เออโซนนี้ ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจครับ เจอแหมละ นี่แต่แก่แล้วครับ นี่ครับก็จะขยายพันธุ์ต่อไป นี่ครับใบเฟิร์นอู้ นี่ครับใบเฟิร์น พันธุ์นี่ครับ เอ๊เหมือนเฟิร์นเหมือนใบนาคราชเลยครับเฟิร์นนาคราช แต่ผมว่า มันจะอดแดดอดนี่ก็เนาะ น่าสนใจครับแต่ก็ บ่ควรนำออกจากพื้นที่ครับให้มันอยู่ในป่า เปิดโตในป่าคือเปิดอยู่ในป่า อ่ะเดินหากันต่อไป เหมือนดีครับนี่นอนอนอ โอ้ นอครับ นอไม้ไหล แน่นอนครับ เอาไปดีกว่า สงสัยต้องใช้มีดครับ นี่ครับเตรียมมีดมาเหมือนกันนะครับเข้าป่า เออเออ ฟันแหมตีหนึ่งฮักเอาแหมตีหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ ได้เฮ็ดก็ได้นอก็ยังดี ดู นี่ครับท่านผู้ชมเห็ด เห็ดบดีกิน หรือเห็ดพี่น้องมาหลายนั่นเองนะครับ กินเข้าไปแล้วพี่น้องมาแอลหาทึดๆนะครับแต่ทำจะได้อู้กับเขานะครับ <laughs> ทำจะได้อู้กับเขานะ เขานอนอยู่ในอัน ห้องเย็นปุ่นนะครับ เขาอู้กันนอกปุ่นทำจะได้อู้กับเขานะครับ อันไหนดีมันบดีกินกับบดีเบาอะครับ บางทีมันอาจจะดีกินสำหรับ สัตว์ประเภทอื่น เนาะ ก็เฮ้อเปิ่นไปเก็บไปกินของเปิ่นต่อไป ตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เฮ้ยอ่านี่ไง ฮานามันซ่อนอยู่ที่ครับนะครับ ซ่อนอยู่ใน ใบไม้ครับนี่เห็ดไข่ ไข่เหลืองไข่ขาว พี่มีนมาตั้ง <laughs> เอาแกะเอาเลยดอก ได้แล้วได้แล้ว อ่านี่นะครับ ออกมาเป็นเงาจีอี้เลย มือบวมๆไม่ต้องตกใจครับโดนแตนเลี้ยวครับ <laughs> หันมูเฮ็ดไข่ครับโอ้มีหันเปิ่นบเอาครับ หล่นเข้าหาครับ เจอ แตนเข้าไปเลี้ยวเป็นสามสี่ตัวครับ แต่แควนน้อยครับแตนมาเหมือนตอครับ ถ้าตอนี้ต้องได้กลับบ้านแล้วครับ เพราะว่า แพ้แมลงแต่กินทุกอย่างนะครับอันนี้คือ ปลาในดอยที่เขาลงมาตะกี้นะครับ ก็วันนี้เขาใช้เวลานิดเดียวครับเลยไม่ได้พัก กินข้าวกินน้ำนะครับเดี๋ยวถ้าช่วงเฮ็ดแดงกันแล้วกันนะครับ เฮ็ดแดงเฮ็ดดินออกแหมรอบหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมาแหมรอบหนึ่งครับแล้วก็ อาจจะมาถึงครึ่งวันเลยเนาะ มากินข้าวกินอย่างบนดอยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอย่างมาสักอย่างละเตรียมแต่กาแฟมาอย่างเดียวนะครับก็ในการเดินทางในวันนี้นะครับ ก็ สนุกสนานครับ ตื่นเต้น ความพร้อมอ่าห้าสิบห้าสิบครับเพราะว่า ตั้งแต่ออกบ้านมาแล้วครับปีตึงตักแล้วอ่ะทำไมต้องใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ เพราะว่าเกือบอกมันแบบมีครับของเวลากับใส่บ่ได้ครับ เดี๋ยวถ้าเห็ดแดงรอบหน้าซื้อมาครับ เพราะว่าดอยที่นี่มันเป็นดอย มะหินครับดอยมะหิน ดอยดินดำครับมันมื่น ฉะนั้นแล้ว ต้องใช้รองเท้าที่มีดอกยางลึกๆอีเหมือนรถเครื่องครับ ก็เลย พอเลิศสองกรัมครับ กำแหลกเอาหน้าลงครับได้เฮ็ด มาสองใบครับหายไปใบหนึ่งครับ แล้วก็แหมกำนี่พอเลิศเอาก้นลงครับอันนี้แควนน้อยครับกำโป้เฮ็ดอย่างเดียวครับ เฮ็ดอยู่เหมือนเดิมครับแต่ผ้าครัวเปื้อนหมดนะครับ จริงๆในป่านี่จะมีหน่อยหมื่นนะครับ
อืม
เข้าแต่ก่อนเป็นละออนน้อย จะเอาเก็บปิ๊กบ้านครับไปโบ๊ะแล้วเอาไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มครับ แล้วก็จะมีเก้าหมกอ เนาะ กอนี่จะเป็นคนนำน้ำนะครับหรือ หรือบ้านเฮาห้องกันว่า เอ่อ เกาลัดเมืองนี่ครับเฮ็ดครับ
อืมเฮ็ดให้ได้กิน
<laughs> เฮ็ดบ่ได้กินครับอีปีบอกถ้ามันไม่ให้กินมันจะเหลือจะอี้เนาะ นะครับโอ้โห มันเล็กมันเล่นครับเฮ็ดนี่โอ้โอ้โอ้ หมื่นหมื่นหมื่น นี่ครับโอ้ใบอย่างใหญ่ แสดงว่า เฮ้ย บ่ได้กินจริงๆครับ ถ้ามันดีกินมันจะบ่เหลือเป็นมูที่อี้นะครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ มีดเวลามีดเวลาตกเกะกะ นี่ครับเน็บอยู่หลังนี่ คุณครับเห็ดขอน
อืมเฮ็ดพร้อม
กินได้เหรอ เออแต่จะไปดูครับ เห็ดขอนครับ สีสันสวยงาม กินไปได้ครับปีบอกเพิ่งเอาครับ แต่เราจะมาดู นี่ โอ้ เนี่ยครับ มันล่อตาล่อใจจริงๆเชียว แต่มันกินมาได้ นะครับ ไอ้ที่กินได้ ก็เขียม ฮะ โอ้ มาแล้วครับ มาถึงเพละ เอ๊ ใกล้จะถึงทางลงแล้วครับ มีคนเดินนำ สบายมาก ตอนนี้เรากำลังหาจุดลงให้ตรงกับถนนนะครับ ถ้าลงพิตีจะเสียฟอร์มครับ ครับก็เดี๋ยว เราไปเจอกันที่บ้านดีกว่าครับ ไปดูว่า ปีได้เฮ็ดอย่างห้อง ผมได้เฮ็ดอย่างห้องนะครับ
ที่ตั้งด้วยความจริงของ
ฮะ
ของตั้งเขตมาลงที่ตั้ง
เพราะว่า ส่วนมากอย่างที่บอกครับ ก็จะเป็นเฮ็ดไข่ไปนักนะครับ
ทำไมกระบะดู
อ่าเดี๋ยวเราไปใส่เอาบ้านครับ ไปดูว่าอุ้ยคำกับอุ้ยลาจะไข่หัวใส่ก็ครับ เพราะแต่ก่อนนี่เป็นละออนนี่ เก็บทุกอย่างครับ แต่ขอไปเลือกเอาบ้านเอาครับเก็บได้เต็มซ่าเลยครับ คัดมาแล้วเหลือถ้วยเดียวครับ
พอนั่นเลย
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ